โดยหลายยก จนร่างกายของขุนอินทประมูล ทนพิษบาดแผลจากการโบยไม่ไหว จึงเสียชีวิตลง เมื่อวันอังคารเดือน 5 พุทธศักราช 2296 สิริอายุ 80 ปี เมื่อพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ได้รับทราบความจากการกราบบังคมทูลของสมุกราโหม ผู้ตรวจสอบความเท็จจริงของขุนอินทประมูล พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ได้รู้ความจริง พระองค์เกิดความเสียพระทัยเป็นอย่างยิ่ง พระองค์จึงร่วมนำทองเพื่อซ่อมแซมบูรณะต่อ และแบ่งทองจำนวน100 ชั่งเพื่อมาสร้างพระเกศโมราของพระนอน หลังจากนั้น พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ จึงเปลี่ยนพระพุทธไสยาสน์เลอไทยนฤมิตให้เป็นพระพุทธไสยาสน์ขุนอินทประมูลสืบมาจนถึงทุกวันนี้